โอ้ยโอ้ย โอ้ย ใครเนี่ยหนู หนูดี นั่นใคร <laughs> อันนี้หนูแดง <laughs> หนูแดง เอ้าเอ้า อันนี้กุ้ยช่ายเออเออ มีลูกบอลล้มลุกด้วย อืมหงายเงิบเลย อืมอืมแล้วก็มานั่งแออัดกันอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่า ไม่อยากเข้าไปอัดในห้องกลางวันมันร้อนค่ะ ร้อนมากเลยในห้องนั้น มันถึงพ่อก็ถึงได้ อาติดไอ้เหล็กดัดแบบนี้เพราะอะไร เพราะมันร้อน ไอ้ได้หลายไข่หลอดฮะ มาใส่หลามมึงเป็นแมวเนาะ ฮะ นี่ใครไอ้แสบ อันนี้ไอ้ ใครแล้วกอย่า อันนู้นใครเนาะไอ้กุ้ยช่าย เต้าหู้ พี่บุญเต็ม แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านก็ได้เมตตาส่งอาหารเม็ดสำหรับสำหรับมิ้วน้อยมาด้วยนะคะ แล้วก็อาหารเปียกของมิ้วน้อยด้วยอะค่ะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆให้พวกเขาได้ มีอาหารดีๆกิน แล้วก็ได้มีของเล่นให้เด็กๆเนาะ มีอีกอันนึงค่ะ ที่เป็นอุโมงค์ไว้ว่าเดี๋ยวค่อยแกะให้เล่นในห้องเพราะตรงนี้มันแคบอ้อยอันขี้คร้านจะไปอัดในห้องไม่ไหว ร้อนจริงๆในห้องอ่ะ แล้วนั่งมันอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> สีดาทำไมสีดา สีดาจะเล่นกับน้องด้วยเหรอ ดูนู้น นุกไข่หนูในรังนู้น อ๋อ ไข่นี่ ไหนดูเท อ้าวมิวอ้าว อืมอืม อะไรกุ้ยช่ายเอ้ยเต้าหู้ถูกใจไหมเรียกผิดเรียกถูก อืม ไหนไหนดูน้องก่อนดูน้องก่อนสีดาอีกหน่อยนะ ไหนเสือ อืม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 หนุกนานกันใหญ่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย หนุกนานกันใหญ่เลย พี่เต็มหนุกนานด้วยอ๋ออ๋อแข็งแรงแข็งแรง แข็งแรง <laughs> มึงยืนพุงยุ้ยพุงพรุยเลยนะไอ ไอไอกุ้ยช่ายนะ พี่เตี้ยมครับ ไม่ลูกสีดาดูดูน้อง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  เดี๋ยวคืนนี้ค่อยแกะอีกอันนึงให้เล่น ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะที่ให้อ๋อให้เบลอไปไหมให้เบลอไปไหมหรือ ที่ ให้ความเมตตาเด็กๆในบ้านสิชลนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ